ร้านอาหารของผีซิว มีเข้าไม่มีออก
คิดว่าฉันไม่รู้นะ ที่เธอแอบไปเจอเขา และถามฉันว่าฉันคิดมากไปหรือเปล่า เพราะเธอรู้ดีแก่ใจว่าเธอแอบมีเขา ฉันขอเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเธอยังทำแบบนี้อยู่
จิวเสวียน
ฉันจะ
ไก่ตัวผู้ที่ซื้อมาอาทิตย์ก่อนอยู่ไหน ฉันจะเอามาทำน้ำซุป
บอสไม่สบายเหรอครับ ถึงอยากได้ยาบำรุงกำลัง
ไม่ใช่ของฉัน ฉันจะทำให้ผีที่อยู่บนห้องดื่มซะหน่อย
แต่เขาเป็นผีนะ ไม่กลัวเลือดไก่เหรอ เลือดไก่นะมีพลังต่อผีไม่ว่าผีตนไหนเจอก็ต้องวิ่งหนีเลยนะฮะ
เขาอยู่กับฉันทุกวัน เลือดไก่แค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
ผีซิ่ว ทำไมท่านไม่นอน ท่านไม่อยู่แล้วข้าเหงามากเลย ข้าหิวแล้วขอกิน
หืม ตื่นแล้วเหรอ
อ้า
วินซี่
ออกไปนะ ท่าน ไม่ต้อง ท่าน ออกไป
นี่มัน
ว่าแล้วต้องกลัวเลือดไก่ คนแซ่ผี เอาเลือดไก่ออกไปไกลๆเลยนะ ข้าให้เจ้าแต่เนื้อต้องตัวทุกวันยังไม่เคยว่าอะไรเจ้าเลย ข้าเคยไปทำอะไรให้เจ้าถึงต้องทำกับข้าแบบนี้ เจ้า
วินซี่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ฟังนะ เลือดไก่ทำอะไรนายไม่ได้หรอก นายแค่จะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ดีเท่านั้น บอส ทำไมไอปีศาจมันแรงขนาดนี้เนี่ย
ที่แท้
ฮูหยินเป็นคนปล่อยออกมานี่เอง ฮูหยินเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วท่านทำแบบนี้ทำไม หรือว่าท่านยังเก็บกดเรื่องที่ข้าเคยตบหน้าท่านครั้งที่แล้ว
เปล่า ไม่ใช่นะ ข้าจำไม่ได้แล้ว ฮะ บอสโดนตบหน้า แถมคนตบยังไม่เป็นไรซะด้วย ฉันก็แค่จะทำซุปไก่ให้นายดื่ม
Wow.
<gasps> บอส ข้างนอกมีแขกปีศาจหลายตัวกำลังทานข้าวอยู่นะ ถ้าพวกเขาเห็นอาจจะแอบถ่าย ช่างเขาสิ ฉันไม่มีเวลาไปสนใจพวกนั้น
สองคนนี้ต้องมีอะไรกันแน่ๆ ถ้าไม่มีฉันจะพาจิ่วเฉียนไปศัลยกรรม
นายลองดูหน้าตัวเองสิ
อ๋อ นี่มัน
นี่คือลายปีศาจของเท่าเทียน
เท่าเถียนอ้า ฮะ เอ๊ะ มีอะไรเหรอ
พลังปีศาจในตัวผีน้อยกำลังจาง ตามรอยพลังที่เคลื่อนที่
อ่า
ร่างกายของผีน้อยเย็นขึ้นมาก แต่ยิ่งสัมผัสใกล้จุดนี้ มันก็ยิ่งร้อน หาเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง
ร้านอาหารของผีซิ่ว มีเข้าไม่มีออก
เท่าเทียนฝังกระดูกปีศาจไว้เพื่อปกป้องนาย เมื่อครู่นี้นายตกใจกลัว เลยรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ลายปีศาจก็เลยปรากฏออกมา
ฝังกระดูกปีศาจไว้ปกป้องข้า กระดูกที่บวมขึ้นมาหลังคอนี้ก็ใช่หรือเปล่า ในเมื่อตอนนี้ข้ามีพลังปีศาจอยู่ในตัวก็ต้องแปลว่าข้าสุดยอดมากเลยใช่ไหม
ใช่ สุดยอดมาก สามารถสู้กับลิง5ตัวที่อยู่ด้านล่างนั้นได้เลย แถมไม้กวาดน้อยให้อีกตน
แบบนี้เรียกว่าเก่งแล้วหรอ
ยังไงซะ เลือดไก่ก็มีพลังต่อผีเร่ร่อน หรือผีที่ไม่ได้บำเพ็ญเพียรเท่านั้น มันทำอะไรนายไม่ได้ นายนะไม่ใช่ผีธรรมดา อีกอย่างพลังของฉันมากกว่าไก่ตัวผู้ต้องเยอะ นายอยู่ใกล้ฉันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่ไก่ตัวสองตัวจะไปทำอะไรนายได้ อย่างน้อยก็ต้องไก่สักพันล้านตัวถึงจะเทียบพลังฉันได้
บอส มีคนมาหา เขาบอกว่ามาตรวจสอบความเป็นอยู่ของสามีภรรยา
ตรวจสอบความเป็นอยู่ของสามีภรรยา
ตรวจสอบความเป็นอยู่ของสามีภรรยาสวัสดีครับคุณผี
ผมคือฝ่ายตรวจสอบความเป็นอยู่ของสามีภรรยาปีศาจเหอฮัว ครั้งนี้ที่ผมมาก็เพราะ
มีบุคคลปริศนาแซ่เผิงรายงานกับทางเราว่า
คุณมีการทำร้ายร่างกายภรรยา
ปีศาจเหอฮัว
คุณภรรยาผีไม่ต้องกลัวไปนะครับ หากเรื่องมันเป็นความจริง ทางเราจะปกป้องคุณเองฮะ
ฮะเดี๋ยวนะ คุณภรรยาผี ความคิดของพวกปีศาจนี่สุดยอดจริงๆเลย ไม่ว่าจะเพศไหนขอแค่อยู่ด้วยกัน ก็จะมีข่าวลือมั่วไปหมด
คนที่รายงานชื่ออะไร
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ เมื่อคืนฉันทำข้อสอบในฝันด้วยล่ะ
<laughs>
หึจริงนะ มีพี่สุดหล่อคนนึงมาสอนฉันทำข้อสอบ นายไม่เชื่อเหรอ
แบบนั้นยิ่งไม่เชื่อไปใหญ่เลย
อะ
ฉันว่าฝ่ายตรวจสอบของพวกนายจะเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ง่ายเกินไปหรือเปล่า
<laughs> แย่แล้ว พี่สุดหล่อที่กำลังถูกพูดถึง รีบหลบ
เป็นอะไร
อูจุน อูจุนมา จะให้เขาเห็นฉันไม่ได้
ฮะ อูจุน
อย่าหันไปสิ ท่านเองก็เคยไปเข้าฝัน เขาจะเห็นท่านไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเปลี่ยนหน้าตัวเอง เขาเห็นฉันเป็นอีกคนน่ะ
อ้าว แล้วทำไมท่านไม่ทำให้ข้าบ้างล่ะ ปีศาจเหอฮัวเป็นศิษย์ของเทพแห่งความรัก
นายไม่จำเป็นต้องลงมาข้างล่างนี่ อีกอย่างบุคลิกของนายก็ดี ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบุคลิกล่ะ ถ้าโดนจับได้ต้องเป็นเรื่องแน่
<coughs>
ที่หมายถึงครอบครัวที่มีความสุขหรือคู่รัก เพราะฉะนั้นสำหรับเขาแล้ว การได้เผือกเรื่องของคนรักกัน มันทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวชุดนายใส่วันนี้คือชุดที่ใส่ไปสอนการบ้านของเด็กนั่น อย่าทำสกปรกล่ะ ฉันยืมมานะ คุณบอสผี ทางเราคงจะได้รับรายงานผิดแน่ๆ ทั้งสองรักกันขนาดนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ เรารักกันดี วันนี้อาหารไม่ถูกปากเขาเลยงอแงกับผมนิดหน่อย
เอาเสื้อคลุมหัว
งั้นผมคงต้องขอถ่ายรูปท่านทั้งสองสักหน่อย ทางเราจะได้เอาไปอธิบายได้ เรียบร้อยแล้วครับ ขอให้มีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขนะครับ
อ๋อ
การได้ทานอาหารหมาที่คนรักกัน มันทำให้เขามีความสุขจริงๆ
อืม ข้าปวดหัวอีกแล้ว
ขึ้นไปนอนต่อเถอะ
นอนต่อ ท่านปีศาจเหอฮัว ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ขออภัยที่ไม่ได้ไปส่งท่าน
รีบไปเหอะ วิญญาณของนายยิ่งอ่อนแออยู่ด้วย เดี๋ยวจะลำบากฉันอีก
ไม่เป็นไรเลยครับ เชิญคุณภรรยาผีไปพักผ่อนเถอะครับ ผมรู้สึกดีมากๆเลย หลังจากนั้นพลังปีศาจของเหอฮัวก็เพิ่มขึ้นปริมาณมหาศาล